ดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญ รู้สิ่งนี้แล้วบ้านท่านจะมีความอุดมสมบูรณ์ครับ ถ้ารู้สิ่งนี้จัดบ้านของท่านเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ ตามผมมาครับท่านผู้ชมครับเคล็ดลับของมนุษย์นะครับที่มีความสุขที่สุดคือน้ำนะครับเสียงน้ำเสียงคลื่นเสียงลม เสียงน้ำตก นี่คือเสียงที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นะครับ จากการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน เมื่อได้เห็นแล้วก็จะเกิดเพลิดเพลินสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำบ่อน้ำน้ำผุดตู้ปลาเห็นปลาแหวกว่ายก็หายเหนื่อยแล้วท่านผู้ชมครับเรามักจะไปทะเลเพื่ออะไรครับผ่อนคลาย เคยคิดไหมว่าเพราะอะไรคำตอบก็คือคลื่นที่ซัดสาดเข้าฝั่งอย่างไม่เคยหยุดสายตาเราเลย พร้อมเสียงคลื่นด้วยนะครับ มากระทบฝั่งจึงทำให้เราเพลิดเพลินดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา เราต้องแพ็คกระเป๋าไปเช่าห้องคอนโดหรูๆโรงแรมหรูๆเพื่อไปนั่งดูน้ำที่ทะเลกลับกันนะฮะลองมาดูนะครับ ถ้าเป็นภูเขาล่ะ ผู้คนจะไปน้อยมากเพราะภูเขานิ่ง ไม่มีเรื่องของคลื่นทะเล ไม่มีของเสียงของสายน้ำฉะนั้นการสร้างที่ดีที่สุดนะครับบรรยากาศถ้าเราไม่ได้ไปทะเลคือสร้างบ่อปลาสร้างบรรยากาศทะเลเทียมที่บ้านของเราดีที่สุด และที่สำคัญนะครับต้องวางให้ตำแหน่งที่เหมาะสมตามหลักฮวงจุ้ยด้วยจะช่วยเรียกว่าให้บ้านนั้นดีและเจริญรุ่งเรืองไปด้วยครับท่านผู้ชมครับผมกำลังพูดถึงเรื่องความสุขของมนุษย์นะครับทีนี้บ้านเราล่ะถ้าเราไม่ได้ไปเราก็ต้องสร้างบรรยากาศนี้เกิดขึ้นนั่นคือสร้างบ่อปลานะครับบ่อปลาคาร์ฟน้ำผุดน้ำพุได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังเติมด้วยสายลมนั่นคือทิศทางของประตูที่ดี ถ้าเราจัดวางฮวงจุ้ยน้ำหน้าบ้านนะครับถ้าเราไม่มีสระก็ใช้เป็นโอ่งนะครับเราก็กระตุ้นด้วยพลังน้ำอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทำให้เรานั้นเพลิดเพลินหรือบ้านนั้นมีความเย็นเข้ามาน้ำจะเรียกทรัพย์เข้ามารากทรัพย์เข้ามาสู่ในบ้านของเราลมจะตัวดึงเข้ามาสู่บ้านเรือนของเราฉะนั้นจึงหมายความว่าถ้ามีน้ำกับลมนั้นดีๆนะฮะท่านผู้ชมตำแหน่งสวยๆเนี่ยท่านผู้ชมครับบ้านนั้นเรือนนั้นมีทั้งความสุขความเจริญและความสบายใจ จึงบอกว่าบรรยากาศที่ดีที่สุดนะครับในการที่เราพักผ่อนนั่นคือทะเลครับหรือแม่น้ำเหตุผลแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วนะครับอย่าลืมติดตามผมและช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังมีเรื่องอื่นๆหรือสนใจในเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์ก็ดีอยากจะสอบถามเลขนี้ดีหรือไม่ดีก็พูดคุยกับผมได้ หรือเรื่องของน้ำมันว่านน้ำหอมอย่างนี้ก็เป็นต้นครับบ้านโรจน์เจริญนะครับมีแต่สินค้าที่เราบอกว่าการันตีได้เลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับจึงฝากเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดขอทุกท่านโชคดีจากกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญวันนี้สวัสดีครับ